เฮ้อเจริญพรสบงเรซซิ่งไทยแลนด์ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้ กับทีมงานอีกหนึ่งคันนะ อาการเป็นยังไงครับ วันนี้ฮะอาการเป็นไงบ้างถามหัวหน้าช่างฮะ
เปลี่ยน ซีลฝาวาล์ว
ไอ้ฝาวาล์วนะฮะ
ซีลฝาวาล์วเปลี่ยนซีลฝาวาล์ว
เปลี่ยนซีลฝาวาล์ว
แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนกรอง
เปลี่ยนกรอง
อ่า แล้วก็
เพิ่มการจุดระเบิดให้กับเครื่องยนต์นิดนึง อืม นะจ๊ะเอาละอันนู้นโยมเจ้าของนะฮะ โยมชื่ออะไรครับ โยมชื่อหลังนะ อ่าแล้วก็ติดตามพระอาจารย์ด้วยนะฮะติดตามพระอาจารย์มาจากหัวหินเลยนะ โอ้มาไกล เอาละเหตุการณ์จะเป็นยังไงอ้าวไปดูกันต่อ
Everybody in the Kajang tonight, make some noise for Nonita Disc Jockey Revolution Performance Remix.
หลังจากที่เราเปลี่ยนซีลฝาวาล์วเสร็จนะครับเราจะทำการเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์โดยการใช้กล่องเพิ่มอากาศเข้าสู่ห้องเผาไหม้นะครับ เราจะทำการติดตั้งแล้วก็เราก็จะทดสอบในการวิ่งจริงนะครับ นะฮะส่งมอบให้นะครับกับนายช่างใหญ่ของเรานะจ๊ะ อ่ะเราไปดูการติดตั้งแบบคร่าวๆกัน เราก็จะซ่อนกล่องหน่อยนะฮะ อ่าเป็นกล่องของทางเซฟพัทนะฮะที่อยู่ในเครือข่ายของสบงเรซซิ่งไทยแลนด์นะฮะ กล่องนี้คือเป็นกล่องที่เพิ่ม torque นะฮะแล้วก็ทำให้ระบบการประหยัดน้ำมันการเผาอ่า การประหยัดน้ำมันดีขึ้น ลดอัตราเร่งดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นทำให้ลดควันดำคือสำหรับ ลดมลพิษนะฮะลดมลพิษด้วยแล้วก็ทำให้รถเกิดการตอบสนองต่อคันเร่งได้ดีมากขึ้นปลอดภัยกับการขับขี่นะครับ มาดูไปเรื่อยๆนะครับเราทำการติดตั้งกล่องนะ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการ ติดตั้งกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วลงกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไป เราเปิดสวิตช์เพื่อที่จะให้ไฟเนี่ย เข้าสู่กล่องให้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน เมื่อไฟเข้าสู่กล่อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะทำการสตาร์ทเครื่อง แล้วก็ทำการเดินเบารถ สักพักหนึ่งนะครับ จานครับ อ่านะฮะ ทำการเดินเบารอบนะฮะ ทำการเปิดไฟก่อนนะครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะไป เพิ่มดูว่าเฮ้ย ต้นไม้ ระวังระวังระวัง แหมรถมันแรงสินะ ฮะ
เขาถามเอาไว้นะ
เออ
ไปลองเลยไปลองเลย
ไปลองไปลองไปลองเป็นไงถอยดีไหม เห็นไหม เห็นไหมครับเป็นไงฮะ
รถมันแรง
อ่าลองดูนะฮะ เป็นไงบ้าง
ดีกว่าเดิมครับอาจารย์
ลอยตัวไวไหม ความรู้สึกเป็นไงฮะ
นิ่มนิ่ม
นี่ฮะผลงานใช้จริงจากคุณโยมโยมชื่ออะไรนะ
ชื่อหลังครับ
โยมหลังนะอ่าก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยอ่ะเจริญพร